ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตอ่านเอานะคะ ความจำขอให้ความจำดีๆค่ะ วันนี้ทุกคนมารู้เรื่องของการ ไม่ขับถ่ายตอนเช้าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเป็นเวลาของลำไส้ใหญ่ค่ะ ถ้ายังไม่ยอมขับถ่ายอุจจาระแล้วจะปล่อยเวลาไปถึงเจ็ดโมงถึงเก้าโมง ซึ่งเป็นเวลาของกระเพาะอาหารแล้วไม่ยอมกินข้าวอีก อุจจาระจากลำไส้ใหญ่ที่ไม่ขับถ่ายออกจะถูกบีบตัวขึ้นมาจากลำไส้ใหญ่ ผ่านลำไส้เล็กมาที่กระเพาะอาหารก็จะถูกดูดซึมอีกครั้ง ในอุจจาระเก่ามีแก๊สเสียแล้วเกิดจากการบูดเน่าโดยอุณหภูมิของร่างกาย ซึ่งมีความร้อน สามสิบเจ็ด องศาตลอดเวลา ไม่เหมือนกับตู้เย็นที่เก็บไว้นานกว่า เพราะฉะนั้นแก๊สพิษเหล่านี้จะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือด เลือดจึงไม่สะอาด ถ้าเลือดที่ไม่สะอาดไหลเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายผ่านสมองหัวใจปอดม้ามตับผิวหนัง ก็จะได้รับพิษ แก๊ส ได้รับเอ จากแก๊สพิษด้วย ก่อนเที่ยงถึงบ่ายง่วงนอน เพราะเลือดไม่สะอาดไปเลี้ยงหัวใจ หัวใจอ่อนล้าไม่สดชื่น เราเห็นตัวเองเป็นเห็นลูกเป็นทั้งสองคนน่ะนะ โดยเฉพาะเจ้าเฟสเนี่ยนะ จนทุกวันนี้เราอ่ะจะหาวิธีทางทำยังไงนะ ให้ลูกเรากลับมาขับถ่ายปกติอ่ะ ให้เขาตัวโตขึ้นตัวใหญ่ขึ้นเขาตัวเล็กอะทุกคน มีกลิ่นตัวกลิ่นปากก็มาจากเลือดไม่สะอาดไปเลี้ยงปอดปอดก็จะขับออกจากผิวหนัง และลมหายใจตัวเองไม่ค่อยได้กลิ่น แต่คนอื่นได้กลิ่น ถ้าปล่อยไว้นานในช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงนานๆ เข้าไประยะเวลาหลายปี เลือดที่ไม่สะอาดไหลผ่านไปเลี้ยงสมองและไปไม่กินอาหารมื้อเช้าช่วงเวลาเจ็ดโมงเก้าโมง สมองจะไม่ได้รับสารอาหาร อนาคตเราอาจจะสมองเสื่อมได้ค่ะ ปวดเข่าเมื่ออายุมากขึ้นเป็นริดสีดวง เชื่อไหมว่าตัวเราเองเป็นมาทุกอย่างนะคะ เราเคยทำงานโรงงานแล้วนั่งนานๆเป็นริดสีดวงจนถึงทุกวันนี้นะ ก็ยังไม่ได้รักษาดูแลอะไรตัวเองเลยค่ะนะทุกคน แล้วก็ เรื่องปวดขาเหมือนกันที่เป็นเส้นประสาทอักเสบนี่แหละ แล้วก็ความจำค่ะ ทุกวันนี้ครูเริ่มกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมาเกือบสองเดือนแล้ว สองเกือบสามเดือนแล้ว มันก็มีความรู้สึกเรากำลังฝึกสมองให้ให้ความจำดี ความจำดีอะนะคะ ก็เลยแบบเด็กอายุสิบสามปีอะ สามารถทานได้นะคะ เด็กอายุสิบสามปีสามารถทานได้ จนถึงผู้ใหญ่จนเป็นเบาหวานความดันสามารถทานได้ค่ะ มีเลขที่ออ ยอถูกต้องนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเอง ถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อสอบถามมาที่ inbox เฟซบุ๊ก นิตยากรโสภาสระอีนอหนูสระอีต่อเต่ายอยักษ์สระอากอไก่รอเรือสระโอสอเสือพอสำเภาสระอาค่ะนะ ทักมานะคะ